มาช่วงที่ 2 นะคะกับ มูเฟส by Hug Online นะคะ
ครับ
กับพี่หมอเธอแล้วก็อาจารย์กบนะคะ เราก็สามารถติดต่อกันได้นะคะ
มา
ตอนนี้ในไลฟ์ใครเพิ่งเข้ามา ในไลฟ์เพิ่งจะเห็นจากเพื่อนแชร์มาอะไรเงี้ยแชร์ต่อเพื่อนๆไปเลย แล้วใครมีคำถามอะไรจะถามมาชัดๆนะคะ พิมพ์มาในไลฟ์ได้เลยนะคะ
ครับ
หรือจะพิมพ์มาทาง SMS 4221177ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดอยากดูส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์ อยากเปลี่ยนชื่อตั้งชื่อบริษัท อยากจะหาฤกษ์คลอดนู่นนี่นั่นต่างๆนานาที่เป็นเรื่องส่วนตัว หรืออยากให้อาจารย์กบไปดูฮวงจุ้ยให้นะคะ ก็ติดต่อมาส่วนตัวได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นเป็นรายละเอียดให้จะ inbox มาในเพจ มูเฟส ก็ได้ สิ้นปีนี้จะได้ไปญี่ปุ่นไหมคะพลาดมา2 ปีแล้วค่ะ
โอ้โห แหมนี่คนไทยเลยฮิตไปญี่ปุ่นกันเนาะ
โอ้เหมือนกลับมานอกอ่ะ
ช่วงก่อนหน้านี้โอ้โห
เหมือนเรากลับมานอกเลย
คนรู้จักนี่ไปญี่ปุ่นกันแบบว่าเยอะมากนะฮะ
อืม
อ่ะมาดูกันสำหรับท่านนี้สิ้นปีนี้จะได้ไปญี่ปุ่นไหม พลาดมา2ปีแล้วก็โควิดอะเนาะ2ปี
บางคน3 ปี
ครับปัตตนิตนุตนุครับก็มีแนวโน้มจะได้ไปนะครับแต่มันมีตนุโผล่ขึ้นมานั่นก็หมายความว่า
อยู่ที่ตัวเรา
อยู่ที่ตัวคุณเป็นหลักเลยนะครับผมถ้ายังไม่มีเงินตัวคุณก็ต้องเร่งขยันหาเงิน
อือฮึ
นะฮะหรือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยปัจจัยภายนอกอ่ะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่หรอกแต่ปัจจัยที่มีผลมากที่สุดคือตัวคุณเอง นะครับอยู่ที่คุณ
ปัตตานีด้วย
ครับผม นะฮะแอบชอบผู้หญิงอยู่นานแล้ว เขาจะมีใจให้ไหม
คุณณวิน
นะฮะ
เธอจะมีใจหรือเปล่า
นี่ระวังนะเนี่ยร้องเพลงเยอะนี่ระวังเขามาเก็บเลขค่าลิขสิทธิ์นะ
ไม่ คีย์ไม่ตรงร้องเพี้ยนเขาไม่ปรับเพราะว่าร้องเพี้ยน
เธอต้องร้องแบบหลบลิขสิทธิ์เลย
ก็เนี่ยร้องยังไงก็เพี้ยนไม่ได้ตรงเลย
นะฮะ ลิขสิทธิ์บอกจับไม่โดน
ถ้าจ่ายก็จ่ายไปดิเพราะไม่ได้เราจ่ายชัยชโยจ่ายอยู่แล้ว
คีย์ไม่ตรง แอบชอบ <laughs> เอฟเฟกต์ทันที เขาจะมีใจให้เราไหมอลิปัตตนิกัมมะ
จงจานอะ
ยังไม่น่าจะมีอะครับผมนะครับเราว่ากันตามตรงเลยนะฮะยังไม่น่าจะมีอะครับนะครับอลิสี่ นะฮะ
อาริสีเหรอ เขาอาจจะชอบเพศเดียวกันเราว่านะถ้าอันนี้ถ่ายแบบเร็วๆเลยนะ
เป็นไปได้นะ
ถ้าอริสีนะ
เป็นไปได้นะ
เขาอาจจะมีแฟนเขาอาจจะชอบคนเพศเดียวกันอยู่
อาจจะเป็นเช่นนั้นนะครับ นะสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้
ผู้หญิงเขาอาจจะชอบผู้หญิง
<laughs> เอาเบอร์โทร
วันอาทิตย์1 2 3 3 7 5 6เปลี่ยนเธอค่าไม่ดีเลยนะคะไม่ดีไม่ดี1 2เป็นคู่เลขที่ไม่ดีที่เราบอกเคยพูดไปแล้วไงเลขเรียง1 2 3มายังไงก็ไม่ดี2
ครับ
3มาดีแต่1 2ไม่ดีมากๆ3 3ก็อุบัติเหตุ3 7ก็เป็นคู่อาฆาตพยาบาทไล่ล่านะคะเปลี่ยนเลยค่ะเพราะว่า ถ้าใช้เบอร์นี้ต่อไปนะคะการเงินเก็บไม่อยู่ความรักดีความรักดีอยู่แต่ว่า
เออ
สิ่งที่จะมีปัญหานะถ้าเป็นผู้ชายด้วยนะถ้ามีปัญหาเรื่องผู้หญิงจะเสียเงินจากเพศตรงข้ามแล้วที่สำคัญคุณจะทะเลาะกับคนไปทั่วเลยอ่ะมันเป็นคู่ไล่ล่าคู่อาฆาตเปลี่ยนค่ะ
อืม โอ้โห นะ เปลี่ยนเถอะ
ทักมา add ไลน์มา
นะ
gay_ นะคะ pakamas เดี๋ยวคอยดูตรงหน้าจอแล้วสแกน
เออ
QR code ก็ได้เปลี่ยนเลยค่ะ
ก็ฟังที่พี่เธอพูดไปอ่ะ จากการวิเคราะห์เบอร์แบบเร็วๆนะฮะเมื่อสักครู่นี้มันตรงไหมถ้ามันตรงอยากจะเปลี่ยนก็ทักมา
แต่ถ้าเกิดรู้สึกว่าไม่ตรงก็ไม่เป็นไรแต่ส่วนใหญ่ไม่พลาดเปลี่ยนมา 4,000 กว่าเบอร์แล้วนะ
นะครับ เออ ไม่ตรงไม่เป็นไร ก็ใช้ต่อไป นะครับนะ
ต่อมามีคำถามอีกไหมคะถ้ามีอีกขึ้นมาถ้าไม่มีเราจะพูดเรื่องของ
ความฝัน
ความฝัน
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของความฝันฝันเห็นท่านใดแล้วจะเป็นเลขอะไรได้บ้าง
ถูกนะคะ
หลายคนบอกชอบจังเลยขออีกได้ไหม
ใช่แต่พอพูดเรื่องความฝันนะชอบนะในเพจนะทักกันมาเพียบเลย
เออ เออฝันแบบไหนให้โชค
พี่คะหนูฝันแบบนี้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
เออชอบมาถามกันไงให้เราทำนายฝันด้วยส่วนหนึ่ง
นะคะ แต่ว่าแบบไหนๆก็ใส่ชุดนี้แล้วอะไม่มีใครทักให้ร้องเพลงพี่พึ่งสักหน่อยเหรอ
ทำไมอะครับ
เกี่ยวกับความฝันก็ได้ เมื่อคืนฝันดีนะ ตบ ยังไม่ร้องจบเลยเอฟเฟกต์มาแล้ว เมื่อคืนฝันดีนะจบ
ไม่ยังจะต่ออีกเหรอเนี่ย
ฝันว่าพบผู้ชายยอดดี
เออ
เพียงมาต่อ
จะพอเข้าไอ้นี่ความฝันเดี๋ยวเวลาหมด
พอแล้วเดี๋ยวเขาจับ ความฝันแบบไหนได้ให้โชค
เออ
<laughs> น้องเขาหัวเราะอะไรกันไม่ใช่เรื่องซีเรียสเนี่ย
อืม
ฝันยังไงให้โชคนะคะมาดูกันนะคะว่าเราจะมีความฝันอยู่หลายๆอย่าง
ครับ
แล้วสังเกตว่าถ้าฝัน สกปรก ฝันร้าย
อืม
ฝันไม่ดี
อืม
มักจะเป็นเรื่องของโชคลาภที่ดี
อ่า
แต่ก็มีเหมือนกันในฝันที่ดีฝันที่ประเสริฐแล้วก็ดีเหมือนกันมาดูฝันแรกค่ะฝันเห็นอะไรที่จะทำให้ได้โชคนะคะ ฝันว่าโดนยิง
โอ้โห
ต้องโดนยิงด้วยนะแบบยิงแบบโดนเลยนะแบบว่ามีคนเอาปืนยิงเราปั้งอย่างเงี้ย
น่ากลัวแฮะ อืม
เขาว่านะคะฝันแบบนี้จะฝันว่าจะมีชื่อเสียงโด่งดัง
ครับ
นะคะสำหรับคนที่ต้องการใช้ชื่อเสียงต้องการเป็นแบบว่ายูทูบเบอร์ต้องการเป็นดาราหรือว่าคนที่ต้องการให้เป็นที่รู้จัก
อืม อืม
ของคนทั่วไปนะคะ พวกสสอะไรที่แบบต้องให้คนรู้จักตัวเองเนี้ยถ้าฝันว่าโดนยิงเนี่ยดีนะคะ
อืม อืม
ดีมากถ้าไม่โด่งดังขึ้นก็จะได้เลื่อนขั้น
อาอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง
นะคะ ก็จะได้เลื่อนขั้นนะคะแต่ถ้าเราไปยิงคนอื่นในฝันนะให้ระวังเรื่องเดือดร้อนใจใช่ค่ะ
ครับ อันนี้ไม่ดี อานะครับผม
ต่อมาค่ะอีกฝันหนึ่งนะคะเป็นเรื่องของกิน สายันกินอะไร
นั่นไอ้ก้อนอุจจาระนี่เขาน่ารักจังเลยอะดูสิ <laughs> ไม่ใช่
น่ารักอ่ะน่ากินอ่ะดูน่ากินอ่ะอยากกินเลยอ่ะหิวขี้
บ้าเหรอ
จะฝันว่าจับ
เออ
สายันกินอะไร
ก
ขี้ นะคะก็ถ้าฝันว่าจับอุจจาระหรือเลอะอุจจาระ
อืม
นะคะแบบยิ่งเลอะยิ่งจับ
อืม
ยิ่งจับยิ่งขยำยิ่งแบบอะไรแบบเห็น
ครับโอ๊ ยไม่ต้องบรรยายเยอะครับเผื่อบางคนกินข้าวอยู่
มันเป็นเวลาเข้าพอดีไงช่วงเนี้ยช่วงอาหารแบบว่าอวสานอาหารกลางวัน
<chuckles> ครับ เออ
แต่ถ้าเราแบบว่าได้ฝันว่าจับอุจจาระหรือมีอุจจาระมาเลอะตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะยิ่งเลอะนะหรือสิ่งสกปรกอื่นๆขยะนะคะอะไรต่างๆนานาพวกเนี้ย
ครับ อืม
คุณจะถูกหวยแน่ๆระวังได้ลาภลอยนะคะได้ลาภลอยแน่ๆนะคะ
จะได้ลาภลอย นะครับ เออ
แต่ไม่ใช่เป็นชามลาภลอยมานะไม่ใช่อย่างนั้นอันนั้นคือไปมีเรื่องกันข้ามโต๊ะ
ไม่ใช่ครับ ครับผม
ต่อไปค่ะ <laughs> เอ้ยวันนี้มือเอฟเฟกต์ขยันวะอ่ะต่อไปค่ะฝันเห็น
ฝันว่าเปื้อนเลือดอา
เลือด เป็นเลือดนะคะผู้ใหญ่จะให้รางวัลจะได้
ครับ
แต่ว่าจะต้องแบบว่าเลือดอ่ะจะหยดหยดแบบนี้นะก็ได้แต่เขาคงไม่อยากให้มันน่ากลัวมากแต่จริงๆอ่ะยิ่งถ้าแบบเป็นเลือดกองแบบเลอะเลือดทั้งตัวแบบประมาณโดนสาดเลือดหรือเลือดออกเลือดเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแบบล้มไปในกองเลือดที่มีเลือดสาดเทแบบอย่างเงี้ยโอ้โหยิ่งเลอะเท่าไหร่ยิ่งได้โชคได้ลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่
อา อา ครับ อืมอืม ครับ โอ๊ย
นะคะผู้หลักผู้ใหญ่จะสนับสนุน
ครับผม
ผู้หลักผู้ใหญ่ที่อาจจะหมายถึงคนที่อายุเท่ากันก็ได้แต่ว่าเขาอาจจะมีแบบมีเงินมากกว่า
อา
มีการอะไรอย่างเงี้ยมีการ support คุณได้เงินแน่ๆไม่ต้องห่วงนะคะแล้วก็
ครับ แม่
อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดฝันเห็นเลือดก็คือว่าโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอยู่จะหาย
อืม
โรคร้ายที่เป็นอยู่จะหายต่อไปค่ะ
ครับมาดูกัน
ฝันเห็นพระมหากษัตริย์นะคะ
โอ้อันนี้ดีมากๆ
ฝันเห็นพระมหากษัตริย์นะคะจะมีความรุ่งเรืองในชีวิตเพราะว่าที่สุดแล้วคือความสูงส่งนะคะใช้สัญลักษณ์ของ มงกุฎคือสัญลักษณ์ของพระมหากษัตริย์นะคะ
ครับ
เราจะหมายถึงว่าเป็นพระมหากษัตริย์ไทยก็ได้หรือเป็น พระมหากษัตริย์ต่างประเทศก็ได้แต่ว่าหลักๆคนไทยก็จะฝันเห็นพระมหากษัตริย์ไทยไม่ว่าจะเป็นบูรพกษัตริย์หรือพระมหากษัตริย์ปัจจุบัน
ครับ ครับ
จะมีเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานที่ดี
อืม
สิ่งที่หวังไว้จะประสบความสำเร็จนะคะจะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะคะถ้าเป็นทหารเนี่ยก็คือได้ยศได้ตำแหน่งที่แบบระดับที่สูงขึ้นมากๆนะถ้าเกิดคุณทำงานออฟฟิศ
ครับผม
บริษัทเอกชนทั่วไปคุณก็จะได้เลื่อนขั้นเป็นหัวหน้า
อืม
และใครที่ไม่เคยมีโชคลาภเลยนะคะถ้าฝันเห็นพระมหากษัตริย์คุณจะมีโชคเพราะว่าที่สุดแล้วแต่มีอย่างหนึ่งนะคะ
นั่น ครับ
ที่ต้องระวังนิดนึง
นั่นก็คือ
อันนี้ต้องแบบว่ากราบขออภัยก่อนถ้ามันเป็นการที่ไม่สมควร
ครับ
ในสิ่งที่จะพูดไป ฝันเห็นพระมหากษัตริย์ในรูปแบบใดก็ได้ดีนะคะหมายถึงเชื้อพระวงศ์ต่างๆด้วยแต่ถ้าฝันว่าร่วมโต๊ะเสวยอะค่ะไม่ดีอย่างมาก
ไม่ดีเหรอ
ก็คือบุญไม่ถึงอะ
อืม ครับ
เราไปนั่งร่วมโต๊ะเสวยกับท่านอันนี้ตามที่ครูบาอาจารย์สอนมานะคะถ้าเกิดว่าฝันว่า
อืม
ร่วมโต๊ะเสวยนะคะกับพระมหากษัตริย์เราจะได้รับเคราะห์ไม่ค่อยดี
โอ้
จะไม่ค่อยดีในส่วนนี้
ครับผมฮะ
โอเค นะก็ต้องระวังไว้นะคะ
นะครับ เรื่องของความฝัน
ค่ะ
นะฮะ
ก็แล้วแต่นะบางคนแบบหมายถึงอาจจะไม่ได้แบบ ฝันตรงๆอ่ะอาจจะเช่นแบบว่าอาจจะไม่ได้ไปฝันถึงกษัตริย์ไทยฝันว่าแบบอุ้ยเราไปบางคนอ่านหนังสือเยอะดูหนังเยอะอาจจะเป็นกษัตริย์ต่างประเทศแล้วไปร่วมโต๊ะกับท่านอะไรเงี้ย
อืม อา
ไม่ได้เลยนะมัน
ไม่ดีไม่ดี
ไม่ดีนะคะก็
ครับผม
ให้กลับหมอนอะถ้าเกิดฝันร้ายทำไงกลับหมอนเล่าให้วิธีการ
กลับหมอนนอนฝัน
กลับหมอนนอนฝันนะคะแล้วก็เวลาคนที่ฝันร้ายนะคะเช่นฝันร้ายอย่างเมื่อกี้ฝันว่าโดนยิงหรืออะไรอย่างเงี้ยแม้ว่ามันจะเป็นฝันที่ดีก็ตามแต่ว่าเขาก็จะให้กลับหมอนเพื่อให้แก้แต่จริงๆอ่ะโบราณอ่ะที่ให้กลับหมอนก็เพราะว่าส่วนหนึ่งที่ฝันร้ายบางคนฝันร้ายเนาะเพราะว่าหมอนน่ะมันนอนนานๆแล้วมันแข็ง
ครับ เออ
มันอาจจะเป็นด้านที่แบบว่าโดนเหงื่อเยอะๆมันก็นอนไม่สบายมันก็เลยทำให้ฝันร้ายได้เขาก็ฉลาดมากนะคะคนโบราณ
อะไรอย่างเงี้ย อา อา วิทยาศาสตร์นิดหนึ่ง
เขาก็จะให้เอาหมอนไปตากแดดให้มันฟูขึ้น
ครับผม นะ
นะคะหรือเราต้องเล่าให้ขี้ฟัง เคยรู้เรื่องนี้กันแล้วจริง
จริงดิ
ถ้าฝันร้ายต้องเล่าให้ขี้ฟัง
เหรอ
เคยอันนี้พ่อบอกมาคือเล่าให้พอคือหมายถึงว่าตอนเช้าเราตื่นมาใช่ไหมคะถ้าเราฝันร้ายเรื่องอะไรก็ตาม
ครับ เออ เออ
เราเล่าให้ขี้ฟังว่าเนี่ยขี้เมื่อคืนนี้ฉันฝันว่าแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ
เธออืม ครับ
ถ้ามันเป็นเรื่องดีก็ขอให้ถ้ามันเป็นเรื่องดีขอให้มันเกิดขึ้นเร็วๆแต่ก็เกิดมันเป็นเรื่องไม่ดีก็ขอให้มัน
เออ
หายไปพร้อมกับ
เออ
ขี้นะแล้วเราก็ค่อยแบบลาดค่อยกดชักโครกไป
อา ก็เป็นความเชื่อเนาะเป็นความเชื่อ
เป็นความเชื่อมันก็คือทำเพื่อความสบายใจอ่ะ
ครับผมนะฮะเอาเลขท้ายบัตรกันหน่อยครับ
นะคะ ครับผม
611ครับ
คนนี้เป็นคนที่แบบว่าจริงๆข้างนอกอ่ะดูแข็งดูก้าวร้าวดูรุนแรงดูเป็นคนแบบ ดูเป็นคนแบบบ้ายศบ้าตำแหน่งหน่อยแต่เป็นคนซื่อสัตย์สุจริตเลยนะ
อืม ครับ
ลึกๆในใจก็เป็นคนใจร้อนนะคะดูเหมือนกับเขาเป็นคนใจร้อนเป็นคนใจร้ายดุนะคะแต่เป็นคนที่มีสง่าราศีมากเป็นคนที่มีอำนาจมีวาสนา
อืม ครับ อืม
แต่ถ้าเข้าหาเขาถูกนะใจดีมากขออะไรได้เลย
เออ ครับ
นะคะเพราะเขามีดาวศุกร์คุมอยู่นะเขาเป็นคนที่อันนี้เรียกว่าแข็งนอกอ่อนในนะคะ
อืม ครับผม
วันอาทิตย์541
2612
2612 เปลี่ยนค่ะ1221ไม่ดีเลยนะคะ 1221จะทำให้เรามีความไม่แน่นอนในชีวิตนะคะชีวิตจะไปอยู่กับความแบบพลิกไปพลิกมาเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอยู่อย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าเบอร์โดยรวมอ่ะไม่ได้แย่นะ
ครับผม อืม
เพียงแต่ว่ามันไม่ควรจะมี1221ไปทำให้ดึงพลังดีๆของ54หรือ26ออกอะค่ะคือเปลี่ยนไหนๆจะดีก็ดีให้หมดเลยดีกว่านะคะแอดไลน์มาเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะคะ
ครับ อา อานะครับผม
มีเบอร์อีกไหมหรือว่ามีคำถามอะไรหมดเวลาในช่วงนี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันในเบรกหน้านะคะ รู้ไหมว่าบางคนเป็นโสดเพราะมีต้นไม้บางต้นอยู่หน้าบ้าน
เอ๊ย
เบรกหน้ามารู้กันนะคะ
เดี๋ยวมาดูกันว่าต้นอะไรนะฮะเดี๋ยวช่วงนี้ก็ขอบคุณโพชงนะฮะเครื่องดื่มสมุนไพรและพฤกษชาติ32ชนิดการันตีด้วยรางวัลชีวจิต4ปีซ้อนครับสักครู่ครับ
นะ